ว่าอันนี้ผมก็ล้างด้วยตัวฟอสเฟตแล้วนะครับ จะทำรูสไลด์ไว้เหมือนกันนะครับ ไว้สำหรับสไลด์ขึ้นลงนะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมี ไม่ได้องศานะครับ จะมีความเพเยอ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง 105 Mania นะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตคลิปแล้วก็การทำรถกันเลย ผมก็ไม่ได้ทำมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ก็มีภารกิจหลายอย่างนะครับไปทำนู่นทำนี่นะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสว่างได้ทำรถแล้วก็อัพคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน วันนี้เราจะมาต่อกันในส่วนของแท่นเกียร์นะครับ ก็คืออันนี้คือแท่นเกียร์เดิมนะครับ แท่นเกียร์เดิม คือในส่วนนี้จะเป็นในส่วนเดิมนะครับ ซ้ายขวานะครับ แต่ว่าตรงกลางเนี่ย ช่างเก่าเขาได้ทำการ ปรับนะครับ แล้วแก้ไขสำหรับวางเครื่องตัวนิสสันนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมก็จะต้องวาง เครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่อง xflow นะครับ ก็จะใช้เกียร์ของ xflow เหมือนกันก็คือรหัส 2000E นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวยางแท่นเกียร์ของเจ้า 2000E นะครับ ก็ มันจะต้องอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ความจริงแล้วมันจะต้องลงไปในบริเวณนี้นะครับ ให้ได้ระยะของตัว จุดรับของตัว เกียร์นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะต้องทำการอาจจะสร้างใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะมีขั้นตอนการทำยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ อันนี้ผมให้ดูอีกทีนะครับ ก็อันนี้จะเป็นจุดยึดด้านข้างนะครับ เราก็จะ ทำการวัดระยะเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปออกแบบในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ นี่จุดยึด แล้วเดี๋ยวผมจะต้องวัดด้วยว่าในส่วนของ แท่นเกียร์เนี่ยมันควรจะอยู่ในระดับไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ
เมื่อผมวัดระยะอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็มาออกแบบในคอมพิวเตอร์อีกทีนึงนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของรูสไลด์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ให้ดูในส่วนต่างๆของตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแท่นเครื่องนะครับ เราก็วัดระยะนะครับ ก็จะทำรูสไลด์ไว้ด้านล่าง ก็จะสามารถเลื่อนสไลด์ได้ ก็จะทำรูสไลด์ไว้นะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ จะเป็นถาดเพื่อรับในส่วนของแท่นเกียร์อีกทีนึงนะครับ เมื่อเราออกแบบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแยกชิ้นส่วนต่างๆออกไป แล้วก็ทำเป็นแผ่นคลี่นะครับ เพื่อไปสั่งตัดเป็น laser cut ออกมาแยกเป็นชิ้นๆออกมานะครับ อันนี้ผม explode ให้ดูว่าแต่ละชิ้นมันออกมาลักษณะยังไงนะครับ อันนี้ผมก็สั่งตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมทิ้งไว้นานเลยน่าจะหลายเดือนอยู่นะครับ ก็จะมีคราบสนิมขึ้นตามที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ความจริงถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆ ถ้าตัดมาแล้วเนี่ยเราควรเก็บให้ดีนะครับ หรือว่าถ้าตัดมาแล้วก็ควรจะรีบทำเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นสนิมแบบผม
อันนี้ก็คือแท่นเกียร์ที่ผมได้ตัดเลเซอร์ไว้นานแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันมีคราบ พวกคราบสนิมอะไรต่างๆ แต่ว่าอันนี้ผมก็ล้างด้วยตัวฟอสเฟตแล้วนะครับ ก็คือกำจัดสนิมไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรา จะเชื่อมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้นานมันก็ จะเห็นเป็น สีดำๆอย่างเงี้ยนะครับ ความจริงมันก็คือ เหล็กดำของเดิมเนี่ยนะครับ แต่ว่าผม ล้างด้วยฟอสเฟตมันก็เลยเป็นคราบจุดๆขึ้นมาเป็นสีดำๆนะครับ จากที่เป็นสนิมบางๆนะครับ ไม่ได้ลึกอะไรเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ
ก็หลังจากที่ผมทำการ เชื่อมนะครับแล้วก็เจียตัวถาดสำหรับ ยึดแท่นเกียร์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับก็จะยึดในลักษณะนี้นะครับ สำหรับตัวเนี้ยที่ผมทำเป็นรูสไลด์เอาไว้นะครับเพื่อเวลาเราติดตั้งยางแท่นเกียร์นะครับ เราก็จะสามารถเลื่อนขึ้นหน้าขึ้นหลังได้นะครับเวลาขึ้นไปติดตั้งบนรถนะครับจะได้ระยะที่ ถูกต้องนะครับอีกทีหนึ่งนะครับก็จะวางในลักษณะนี้อ๋อมันจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง จะทำรูสไลด์ไว้เหมือนกันนะครับไว้สำหรับ สไลด์ขึ้นลงนะครับก็จะประกอบกันลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเชื่อมอีกทีหนึ่งก็ เนี่ยครับก็จะประกอบกันลักษณะนี้อันนี้ก็จะใส่เข้าไปในถาดนะครับ ก็จะสไลด์ขึ้น ได้อีกประมาณเซนกว่าๆนะครับแล้วก็ ติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับเป็นยางแท่นเกียร์ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับเดี๋ยวก็จะมีตัวของขา เพื่อความแข็งแรงแล้วก็เอาไว้ติดตั้งกับที่ตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไปเชื่อมกันต่อครับ ขั้นต่อไปเดี๋ยวผมก็จะทำการเชื่อมขานะครับเป็นลักษณะนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะวาดตัวแบบไว้นะครับว่ามันจะเชื่อมประมาณนี้ก็ เดี๋ยวยังไงเราไปเชื่อมกันทั้งสองฝั่งเลยครับ อันนี้ผมก็เชื่อม ติ๊กไว้ก่อนนะครับ ให้เห็นตำแหน่งของมันนะครับ ว่ามันอยู่ในจุดไหนนะครับ แล้วก็จะเอาฝาเนี่ยขึ้นมาปิดอีกทีนึงครับ แต่ว่าพอลองวางแล้วเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ครับ
หลังจากที่เราเชื่อมตัว ชิ้นส่วนด้านข้างแล้วนะครับ ทีนี้ผมลองเอาชิ้นบนนะครับ มาประกอบกันดูจะเห็นว่า เขาพับมา ไม่ได้องศานะครับ จะมีความเผยออยู่ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมต้องแก้งานชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องทำการดัดส่วนนี้ช่วยนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ เพื่อให้มันแนบสนิทกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเชื่อมกันอีกทีนึงครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากดัดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ผมก็เอามาลองวางทาบให้ดูนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปเชื่อมกันต่อครับ
ครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวแท่นเกียร์ของ fordcrossflow นะครับหรือว่า ford xflow นะครับก็ ใช้เวลาทำอยู่ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เราใช้เวลาในการสั่งตัดเลเซอร์ซะมากกว่านะครับการเชื่อมก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็รบกวนกดติดตามกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ ในตอนต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรที่ทำเนี่ยเกี่ยวกับการทำรถเนี่ยยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ